สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับมาลอง speaker ด้านล่างนะครับผมของ VATIROS นะฮะเป็นรุ่น Norma S นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ คลิปแรกลองด้านบนนะครับผมเนี่ยครับ speaker นะครับผมนี่นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับลำโพงที่ลองเป็น B&W ครับผม CDM1 NT คู่นี้นะครับ นะฮะ เสียงออกปกตินะฮะ Preamp ก็ใช้พิธี Audio ครับหลอดนะ
黄雪落，
ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ
令人何处情？
เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองปิดเครื่องนะครับ
自
เนี่ยปิดก็ปิดเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องครับ นี่นะฮะ ต้องรอ delay นะครับ
见
นี่นะฮะ
你，
เสียงดีมากนะฮะ
何惧人影惜？
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากขอบคุณครับ
谁知明月是分离，太少忘珍惜。